สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอาร์ตนะครับ วันนี้ผมมีรถ Mercedes-Benz นะครับ W120 ครับ คันนี้เป็นตัว E230 EL นะครับ ปี 1996 ครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าโครงสร้างคันนี้นะครับ สวยสดเดิมทั้งคันนะครับ แต่อาจจะมีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมไปไล่รายละเอียดให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปชมสภาพตัวรถกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ ตัวรถของ Mercedes-Benz นะครับ E230 EL ปี 1996 นะครับ เป็นโฉม W210 นะครับ คันนี้นะครับก็ได้เป็นสีบรอนซ์เดิมโรงงานสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ผมการันตีสภาพได้เลยครับว่าคันนี้สวยสดจริง ๆ ครับ ในเรื่องของโครงสร้างนะครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำแน่นอน 100%เต็มครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันนะครับ นี่นะครับ สีเขาก็เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สวยๆนะครับ แต่สีอาจจะอยู่ประมาณสัก 70%นะครับ ผมมีขาย 2 ราคานะครับคันนี้ เดี๋ยวจะบอกจุดที่ต้องแก้ไขนะครับ นั่นก็คือฝากระโปรงนะครับ อาจจะต้องทำสีครับ เพราะว่ามันจะมีรอยด่างบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่โครงสร้างนี่ผมขอย้ำเลยครับว่าโครงสร้างเขาสวยมากๆนะครับ คลาสสิกสุดๆ อมตะตลอดกาลนะครับ ไฟหน้าเขานะครับ อาจจะเหลืองบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะการแก้ไขให้นะครับ แต่ไฟติดครบทุกดวงนะครับ ที่ฉีดล้างไฟหน้าใช้งานได้นะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ สวยๆนะครับ มาพร้อมกับดาวลอยครับ ในส่วนของกันชนนะครับ ก็สวยๆเช่นกันนะครับ ไฟตัดหมอกใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับในส่วนของด้านหน้าของเขานะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ ผมขอเริ่มที่ล้อและยางเลยนะครับ ล้อและยางคันนี้ครับได้ยาง Continental นะครับ ล้อขนาด 15 นะครับ ได้ล้อเดิมจากโรงงานนะครับ ไซส์ยางของเขานะครับ 205 65 15 ครับ ดอกยางพอมีครับ แต่ผมแนะนำให้ไปเปลี่ยนนะครับ อาจจะวิ่งได้อีกสักประมาณปีหนึ่งนะครับ ด้านข้างก็จะมาพร้อมกับโลโก้ Elegance นะครับ Elegance นะครับ จุดดีของเขานะครับ เขาจะเล่นด้วยโครเมียมทั้งคันเลยนะครับ ไฟเลี้ยวตรงแก้มนะครับ ติดครบทุกดวงนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ ขอบยางต่างๆนะครับ ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ขอบยางไม่มีสึกไม่มีกร่อนครับ กระจกเบนซ์เดิมทุกบานนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ต้องทำสีนะครับ หลังคานะครับเขาค่อนข้างจะด่างเล็กน้อยนะครับ อาจจะต้องทำสีนะครับ หรือไม่ทำก็ได้นะครับ นี่นะครับในส่วนของด้านข้าง ด้านข้างสีสันเขาก็ยังสวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ไฟท้ายครับไม่มีแตกหัก ไม่มีถลอก ไม่มีลอก ไม่มีแมลงเข้านะครับ ไฟท้ายเดิมสวยงาม ติดครบหมดนะครับ โลโก้เบนซ์อยู่ครบนะครับ โลโก้ E230 อยู่ครบครับ และในส่วนของฝั่งด้านซ้ายนะครับ ด้านข้างก็สวยงามนะครับ ด้านข้างก็สีสันยังสวยนะครับ ไม่ต้องเก็บครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกันชนด้านหลังกันนะครับ กันชนด้านหลังก็ยังสวยงามครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ สีสันคันนี้อาจจะอยู่ประมาณสัก 70-75% นะครับ กันชนก็สวยๆเลยครับ แบบนี้ครับ มาเปิดด้านท้ายดูกันครับ พอต้องเข้าใจนิดนึงนะครับ ว่าตัวรถเขาค่อนข้างปีลึกนะครับ สกลาดนะครับ สวยงามไม่มีฉีกขาดนะครับ คันนี้ผมยังไม่ได้จัดการสปานะครับยางอะไหล่มีให้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจัดการสปาให้แน่นอนครับ เอามาดูโครงสร้างกันนะครับ โครงสร้างเม็ดอาร์คนะครับ สวยๆกลมๆคมๆแบบนี้เลยนะครับ โครงสร้าง อันนี้คือโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวเราเขียนในสัญญาซื้อขายได้เลยครับ รับประกันคันนี้โครงสร้างเดิมสวยจริงๆครับ จิกไปต้องมีรอยเล็บนะครับ ในส่วนของฝาท้ายนะครับ อันนี้คือซีลกาวเดิมจากโรงงานนะครับ มีไม้กั้นฉุกเฉินให้นะครับ ฝั่งด้านซ้ายก็เดิมสวยๆเช่นกันนะครับ นี่ครับ เดิมครับ หลักๆ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันต่อครับ นี่นะครับในส่วนของภายในครับภายในเขาสวยมากๆนะครับ ภายในได้จากการ restore ใหม่เกือบทั้งหมดเลยนะครับเบาะหนังนะครับ ก็ยังเนียนๆนะครับ หนังยังตึงเป๊ะๆนะครับเบาะได้ทำการหุ้มใหม่ทั้งหมดนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ เบาะหุ้มหนังอย่างดีนะครับ ได้หนังเบนซ์ด้วยครับ แผงข้างประตูนะครับ ก็สวยงามนะครับ ระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้นะครับ เบาะของเขานะครับก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัยก็ปรับแบบไฟฟ้านะครับ สามารถปรับไปที่ข้างประตูเลยนะครับ Elegance ก็จะมีtrim โครเมียมลายไม้แบบนี้นะครับ สวยงามครับ โครงสร้างนะครับ มาดูกันครับ นี่ครับ โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะครับ มีตาโลโก้เบนซ์อยู่ด้วยนะครับ อันนี้คือเดิม 100%เลยนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์คนะครับ คมๆกลมๆสวยๆครับ สติกเกอร์อยู่ครบไม่เคยถูกแกะนะครับ สติกเกอร์สวยงามนะครับน็อตไม่มีร่องรอยของการไขครับทางด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับ ฝั่งด้านขวาก็เช่นกันนะครับ คันนี้ผมขอย้ำโครงสร้างหลายๆรอบเลยนะครับว่าโครงสร้างสวยจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถคันนี้กันเลยดีกว่าครับ เอาละครับเรามาสตาร์ทรถกันเลยนะครับ กุญแจก็เป็นกุญแจเดิมแบบนี้นะครับ แต่ว่าได้ทำเพิ่มออกมานะครับ สามารถล็อกแบบไฟฟ้าได้นะครับ มาฟังเสียงเครื่องกันครับ นี่ครับ สตาร์ทที่เดียวติดเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 240,000 กิโลนะครับ กรอบเรือนไมล์ก็ยังสวยๆใสๆแบบนี้นะครับ กรอบเรือนไมล์อันนี้คือเรือนไมล์เดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีซีดไม่มีจางนะครับ ความร้อนปกตินะครับ ฝั่งด้านขวาก็เป็นเกจ์น้ำมันนะครับ อันนี้ตัววัดความเร็วนะครับ ฝั่งด้านขวาสุดก็จะเป็นตัววัดรอบนั่นเองนะครับ กรอบเรือนไมล์ใช้งานได้ทั้งหมดสวยๆครับ เดี๋ยวเรามาดูคอนโซลด้านหน้ากันครับ คอนโซลด้านหน้าก็สวยงามนะครับ เนียนๆนะครับ หนังสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ช่องแอร์ไม่มีฟันหักฟันหลอ ช่องแอร์สวยงามนะครับ ปุ่มทุกอย่างใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ ปุ่มฉีดล้างไฟหน้านะครับ ปุ่มทิ้งหัวหมอน ไฟฉุกเฉิน ปุ่มล็อกรถ ปลดล็อกรถใช้งานได้นะครับ แล้วถ้าลงมาดูในส่วนของแอร์นะครับ แอร์คันนี้ครับก็เป็นแอร์แบบดิจิตอล dual zone นะครับปี 1996 ครับ ได้แอร์ดิจิตอล dual zone ครับถือว่าล้ำมากๆนะครับ แอร์เย็นฉ่ำทั้งคันมีตัวเลขบอกให้ใหญ่ๆ เห็นเด่นชัดแบบนี้เลย ถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของวิทยุครับ คันนี้เป็นวิทยุของ JVC นะครับ สามารถฟัง FM AM MP3 หรือว่าเชื่อมต่อพวกแบบ iPod AUX ได้นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นที่ใส่ของอีกเล็กน้อยนะครับ เอาไว้ใส่เศษตังค์ใส่เหรียญใส่แบงค์นะครับ แล้วถัดลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นลายไม้นะครับ มีสปริงให้นะครับ ใส่เศษตังค์เช่นกัน แล้วก็มีที่เสียบ power outlet อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ หัวเกียร์นะครับ สวยงามโลโก้ Elegance เห็นเด่นชัดแบบนี้นะครับ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 4 สปีดนะครับ มีโหมดการขับขี่ 2 โหมด โหมด E กับโหมด S นะครับ ใช้งานได้ครับ ด้านข้างก็จะเป็นในส่วนของเอาไว้ปรับกระจกลงทั้ง 4 บานนะครับและด้านล่างก็จะเป็นปรับกระจกซ้ายขวานั่นเองนะครับแล้วก็มีที่วางแก้วที่ทิ้งถังขยะให้ด้วยนะครับที่เท้าแขนสวยงามเรียบเนียนมาพร้อมกับช่องใส่ของอีกเล็กน้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูพวงมาลัยกันนะครับพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยแบบ4ก้านนะครับพวงมาลัยคือพวงมาลัยเดิมเลยนะครับอันนี้คือไม่ได้ทำใหม่นะครับพวงมาลัยเดิมจากโรงงานนะครับถัดขึ้นมาก็จะเป็นในส่วนของก้าน cruise control ให้ด้วยนะครับแล้วก็ก้านไฟเลี้ยวที่ปัดน้ำฝนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูช่องใส่ของกันนะครับนี่ครับช่องใส่ของ มีในส่วนของคู่มือให้ด้วยนะครับอันนี้คือคู่มือเดิมจากโรงงานนะครับ ไฟในเก๋งติดครบทุกดวงนะครับเสา A เสา B ครับนี่ครับเสา A เสา B สวยงามเรียบเนียนนะครับเรามาดูที่บังแดดกันนะครับเปิดมามีไฟติดใช้งานได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งคนขับนะครับ นี่ครับเปิดมามีไฟติดใช้งานได้เช่นกันนะครับหลังคาก็ตึงๆนะครับเนียนๆไม่มีหย่อนไม่มีย้อยนะครับนี่คือหลังคาเดิมจากโรงงานนะครับนี่คือผ้าเดิมจากตั้งแต่ปี 1996 ของเขาเลยนะครับผ้าไม่มีหย่อนไม่มีย้อยครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อครับ นี่นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลังเขาก็สวยงามนะครับอย่างที่ผมบอกไว้ครับด้านหลังก็ได้ทำการหุ้มหนังใหม่ทั้งหมดด้วยนะครับฟองน้ำยังตึงๆอยู่เลยครับฟองน้ำเด้งสู้มือนะครับหลังสวยงามนะครับกระเป๋าหนังจิงโจ้ครับสวยงามตึงๆนะครับฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับช่องแอร์อาจจะมีฟันหลุดฟันหลอไปบ้างนะครับแต่เดี๋ยวผมหาอะไรเปลี่ยนให้นะครับในส่วนของช่องแอร์นะครับที่เท้าแขนครับ ที่เท้าแขนสวยงามนะครับมาพร้อมกับครับที่วางแก้วครับอีก2ใบ ด้านหลัง W210 นี่คือเขานั่งสบายมากๆนะครับขาผมยังเหลืออีกเยอะครับหัวผมก็เหลืออีกเยอะเช่นกันนะครับโครงสร้างด้านหลังก็สวยงามนะครับไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับ คันนี้ผมการันตีในเรื่องของโครงสร้างเลยนะครับรถสวยมากๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อดีกว่าครับ และในส่วนของเครื่องยนต์นะครับคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ M ตอง1นะครับให้กำลังแรงม้านะครับอยู่ที่148แรงม้าเลยนะครับอัตราการบริโภคนะครับอยู่ประมาณ14กิโลลิตรทำได้นะครับคันนี้เป็นเครื่องเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับวิ่งปูดปาร์ตแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างนะครับอย่างที่ผมการันตีเลยครับดูได้เลยครับน็อตไม่มีร่องรอยของการไขนะครับคันนี้คือสภาพแบบสดๆเลยนะครับห้องเครื่องยังไม่ได้จากการสปานะครับดูครับฝากระโปรงก็ไม่เคยรื้อถอดด้วยนะครับสวยงามมากๆนะครับสติกเกอร์คันหน้าอยู่ครบนะครับเพจอยู่ครบไม่มียับเลยนะครับถ้ารถเกิดอุบัติเหตุมาเพจเขาจะยับนะครับตรงนี้อยู่ครบหมดนะครับน็อตไม่มีไขนะครับฝั่งด้านซ้ายก็เช่นกันครับไม่มีไขเลยนะครับดูครับโครงสร้างเขาสวยงามมากๆนะครับห้องเครื่องก็ยังแจ่มๆนะครับแต่สภาพนะครับก็ปี 1996 นะครับอาจจะมีร่องรอยของการใช้งานไปบ้างนะครับแต่โดยรวมนะครับห้องเครื่องก็ยังฟิตๆอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะไปทดลองการขับขี่คันนี้กันให้ดูนะครับไปกันเลยครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาทดลองการขับ W210 คันนี้กันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงไปครับ เกียร์ไม่มีกระตุกนะครับ รอบเครื่องรอบเกียร์ก็ยังนิ่งๆนะครับ แป๊บเดียว 60 แล้วนะครับ เก่าแต่ยังเก่าแน่นอนครับ ช่วงล่างก็นิ่มๆเลยนะครับ ไม่มีเสียงตึงตังครับ เลี้ยวได้ค่อนข้างมั่นใจนะครับ เอาไปขับโกโก้กันได้เลยนะครับ สภาพแบบนี้หายากเลยนะครับ นี่ครับภายในผมให้ดูอีกรอบหนึ่งสวยงามมากๆนะครับ เนี่ยผมแตะคันเร่งนะครับนิดเดียวก็มาเลย แป๊บเดียวนะครับ 80 นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ซ้ายขวานะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดครับ ระบบเบรกก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ตอนนี้ใช้ความเร็วมา 80 นะครับ ดูเบรกครับ แป๊บเดียวลงไป 20 เลยนะครับ มาครับไปกันต่อครับ เข็มเรือนไมล์ทุกอย่างใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ เกจความร้อน เกจน้ำมัน เกจรอบเครื่องนะครับ แล้วก็เกจความเร็วนะครับ ดูครับ 100 มีให้เห็นนะครับ 120 แล้วนะครับ โดยรวมขับดีนะครับ Body E นะครับเขานั่งสบายอยู่แล้วครับ ยิ่งเป็น W210 ด้วยนะครับ จะนั่งสบายมากกว่า W211 นะครับ อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะครับ นี่ครับระบบเบรกหยุดนิ่งเลยนะครับ เบรกใช้งานได้ดีเลยครับ และเสียงเครื่องยนต์นะครับ ก็เงียบมากๆนะครับ พวกยางทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ เก็บเสียงค่อนข้างดีเลยครับ อย่างที่ผมบอกไว้ครับคันนี้นะครับ โครงสร้างสวยครับ เครื่องเกียร์ก็โอเคนะครับ เอาไปขับโกโก้ได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวคันนี้นะครับผมจะมีขาย 2 ราคานะครับ ราคาที่เก็บงานให้สวยๆนะครับ กับราคาที่ได้สภาพตามนี้เลยนะครับ ถ้าใครอยากได้ต้องรีบเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของราคากันดีกว่าครับว่าคันนี้ผมขายอยู่ที่เท่าไหร่ไปฟังกันเลยครับ
ในส่วนของราคานะครับคันนี้นะครับผมขอขายอยู่ที่ 129,000 เท่านั้นนะครับ ราคานี้นะครับผมจากการทำสีในส่วนของฝากระโปรงหน้า เปลี่ยนกรอบเลนส์ไฟหน้านะครับ แล้วก็ทำสีหลังคาให้นะครับ อะไรไม่สวยนะครับ ผมจัดการเก็บให้นะครับ และอีกราคาหนึ่งนะครับ ราคาตามสภาพผมขอขายเพียง 100,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับ อันนี้คือราคาที่จะได้ตัวรถสภาพแบบนี้ไปเลยนะครับ และ 2 ราคานี้นะครับผมก็โอนฟรีสไลด์ฟรีส่งมอบให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ แล้วก็มีอู่ในเครือดูแลให้ด้วยนะครับ อยากได้อะไรตรงไหนเพิ่มเติม อยากจะสวิตตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถบอกได้เลยนะครับ มีอะไหล่ spare ให้ตลอดนะครับ W210 อะไหล่หาได้ไม่ยากนะครับ service ง่ายๆเลยครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอฝากเจ้า Benz E230 EL ปี 1996 คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ